เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อพนักงานก่อนโอเคนะ พี่ฝ้ายเดี๋ยวพี่รออยู่ที่เคาน์เตอร์นี้ก่อนนะ ผมจะไปสั่งสอนให้เด็กนี่มันหน่อย
อะไรนะ
อ๋อเปล่าอะ
ช่วงหน้าหนาวนี้รีสอร์ทเราลูกค้าจองพักเกือบเต็มทุกห้องแล้วนะ
ครับ
ผมได้รับคนงานมาเพิ่มอีกคนนึง ญาติห่างๆผมฝากมาเองแหละ ยังไงฝากพวกคุณดูงานด้วยนะ เขาอยู่กับเรา2-3 เดือนเท่านั้นแหละครับ ฝากสอนงานพวกเขานะ
ไม่มีปัญหาค่ะคุณเอก
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะสอนงานเขาเองครับ
ขอบใจนะครับ
ครับ
ฉันว่าคุณเอกรับคนมาเพิ่มก็ดีนะเพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าเราเยอะมาก
อืม จริง
แล้วทีมของเราที่บริการลูกค้าที่มีอยู่เนี่ยก็ทำงานกันแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว และยิ่งในห้องครัวนะ โอ้โห วิ่งกันอย่างกันอยู่ในสงครามแน่
อืม ดีด้วยเหรอพี่นี่พี่เห็นไอ้ไข่มุกบอกว่ามีร้านโรตีเปิดใหม่ตรงเนี้ยไว้ไปกินปะ
เหรอ เออดีเหมือนกัน
ผมก็อยากกินพอดีเลยปะ
เฮ้ย
โอ๊ย ขอโทษครับคุณลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ขอโทษค่ะ
เฮ้ยไอพวกพนักงานที่นี่เป็นไงวะเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยมีมารยาทบ้างปะ
ผมขอโทษจริงๆนะครับ
ขอโทษค่ะ เป็นอะไรไหมอาซัน
ไม่เป็นไรหรอกพี่แต่ ผมไม่ตั้งใจชนเปล่าวะทำไมต้องพูดจาแบบนี้ด้วยอ่ะ
เอาน่าเขาเป็นลูกค้าเราอะ
ลูกค้าพระเจ้าแล้วแหละ พี่
ไป
พี่ฝ้าย ไอเด็กใหม่มายังอ่ะ
ยังไม่เห็นเลยนะ
ฮะ ยังไม่มาอีกเหรอ
อืม
เฮ้ยนี่มันเลยเวลานั้นมา4 ชั่วโมงแล้วนะ วันแรกก็มาสายแล้วจะไหวป่าวะพี่
ไม่รู้ดิ
อะไรของมันวะ
ไหวดิ ผมมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เอ้า จะจ้องหน้าผมอีกนานไหมครับจะให้ผมทำอะไรเนี่ยก็บอกดิ ผมไม่ได้มายืนดูพวกคุณเนี่ยยืนแข็งทื่อเป็นสากกระเบืออย่างนี้นะ ยังไง
มาทำงานใช่ไหม งั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อพนักงานก่อนโอเคนะ พี่ฝ้ายเดี๋ยวพี่รออยู่ที่เคาน์เตอร์นี้ก่อนนะ ผมจะไปสั่งสอนให้เด็กนี่มันหน่อย
อะไรนะ
อ๋อเปล่าอะงั้น ตามฉันมา
ไปดิ
ไปดิ ที่รีสอร์ทของเรานะให้ความสำคัญกับความสะอาดมากเลยนะ แกเนี่ย ต้องทำความสะอาดให้หมดเลย เข้าใจไหม
แค่กวาดขยะเนี่ยนะ
อ๋อแล้วก็พวกใบไม้พวกเนี้ยกวาดให้เกลี้ยงด้วยเอาให้หมดเลย
ไม่กวาดอะ
นู่น เห็นไหมตรงนู้นน่ะในหลืบอ่ะ อ๋อเดี๋ยว
อะไร
นี่ กวาดเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปหาฉันด้านในด้วยอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แกเห็นตรงนู้นไหมตรงแถวนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะมันเป็นลานจอดรถนะของรีสอร์ทของเรานะ กวาดให้เกลี้ยงเลยเพราะเวลาลูกค้ามาจอดเนี่ยจะรู้สึกว่าสะอาดไง first impression งั้น
โอเคค่ะคุณลูกค้าทำการจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้าว เป็นยังไงบ้างนี่แกไปใช้เขาทำอะไรบ้างล่ะ
เฮ้ย ผมไม่ได้ใช้อะไรมันเยอะเลยก็แค่มันยืนตากแดดกวาดขยะอยู่หน้ารีสอร์ทตรงนู้นนู่น
เฮ้ยแต่แกไปใช้เขาแบบนี้แดดก็ร้อนอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเป็นลมเป็นแล้งขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ
โหพี่มันไม่เป็นลมหรอกพี่ดูตัวมันดิตัวใหญ่อย่างกับควายแต่ถ้ามันเป็นลมก็ดีเหมือนกันนะมันจะได้หนีกลับบ้านไปเลยแต่ ผมพูดจริงๆพี่ผมนี่ไม่ชอบขี้หน้ามันเลยนิสัยก็กวนตีนสันดานก็กวนตีนด้วยไอ้เนี่ย
นี่แกก็พูดเกินไป
เกินมั้ง น้ำมันดิ
อ๋อ เสร็จแล้ว ทำอะไรต่อ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปพักกินน้ำกินท่าก่อนเถอะ
เฮ้ยไม่ต้องให้มันกินน้ำหรอก
นี่แกกวาดขยะหน้ารีสอร์ทหมดแล้วเหรอฮะ
เฮ้ยนี่หูมีปัญหาเปล่าวะเรื่องแค่นี้จะโกหกทำไมปัญญาอ่อนเปล่า
นี่พี่เห็นไหมปากมันยังดีอยู่เลยแปลว่าพูดอย่างเงี้ยไม่เหนื่อยใช่ไหมอ๋อพอดีฉันมีงานอีกเยอะให้แกทำเลยงั้นตามฉันมาแล้วกันนะ พี่เดี๋ยวผมมานะ มาตามมา
อะไรวะ
พี่ไฟครับ นี่ครับเอกสาร
เออ นี่ซัน เรื่องดีมอะพี่ว่าแกเลิกแกล้งเขาสักทีเถอะนะ แกใช้เขาทำงานหนัก ทำนู่นทำนี่สารพัด แต่ว่าแกดูดีสิ ไม่อยากจะบ่นสักคำหนึ่ง นี่ถ้าเป็นพี่นะ กระโดดถีบขาคู่ตั้งแต่วันแรกแล้ว
นี่ รุ่นนี้ยังกระโดดได้เหรอฮะพี่อะไรจะไม่พังเหรอ
นี่อีบ้าเอ้ยเดี๋ยวจะลองไหมล่ะ
เออ แต่ก็ จริงอย่างที่พี่พูดว่ะ ไอ้ดีมนี่มันขยันทำงานมากเลยนะงานหนักงานเบานี่มันทำได้หมดทุกอย่างเลยแถมมันยังพูดจาดีกับลูกค้าอีกด้วย แต่ติดอยู่อย่างเดียวเลยพี่คำพูดคำจาของมันเนี่ยโห กวนบาทาผมมากเลย
ซัน พี่ว่านะแกต้องลองเปิดใจดู ดีมเขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอก นี่ขนาดเขาเห็นพี่ถือของมาหนักๆใช่ไหมเขายังเข้ามาช่วยพี่ถือเลย แล้วเขาก็คอยถามพี่ตลอดเวลาเลยนะว่ามีงานอะไรให้ช่วยไหม แกต้องลองเปิดใจอย่าใจแคบเลยเชื่อพี่เถอะ
ผมไม่เคยใจแคบหรอกพี่แต่มันนะคนเดียวเลยมันนะไม่เคยพูดจาดีกับผมสักครั้ง
อย่าแกนั่นแหละใจแคบ
วันแรกผมรู้สึกยังไงผมก็รู้สึกแบบนั้นกับมันนั่นแหละ
เอา มัวนินทาชาวบ้านอยู่นั่นแหละจะทำอะไรอีกไหมเนี่ย
ทำอะไรเหรอ <coughs> มีพอดีเลยนี่แกเห็นกล่องตรงนู้นปะกล่องใหญ่ๆไปนั้นน่ะ
เออ
เออยกไปไว้ในครัวหน่อย ไป
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยดีม
เฮ้ยไอ้ดิมเฮ้ยไอ้ดิมแกเป็นอะไรปะวะ
โอ๊ย
เฮ้ยไอ้ดิม
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยไหนดูดิ
เจ็บดิ
เฮ้ยพี่ไฟไอ้ดิมมันหัวแตกอะพี่เฮ้ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
โอ๊ยเจ็บ
เฮ้ยไอ้ดิมจะไม่นั่งแข็งเลยเว้ยเฮ้ย
นะเดี๋ยวพี่ปฐมพยาบาลให้
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ไอ้ดิม
โอ๊ย
เฮ้ยพี่
เออ
คุณเอกครับ เป็นความผิดของผมเองแหละครับ คือ ตีมเขาชอบพูดจากวนประสาทผมนะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยอารมณ์เสียตลอดเวลาเลยครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องงานดีมเขาทำได้ดีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรือว่างานเบาเขาอดทนแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดตลอดเลยค่ะ แถมยังดูแลลูกค้าชาวต่างชาติได้ดีด้วย นี่เวลาที่มีลูกค้าชาวต่างชาติเข้ามาฝ้ายยังต้องขอให้ดีมเขาช่วยเลยค่ะ
เป็นไงล่ะพ่อตัวดี
จะยังไงล่ะพ่อ พ่อก็หักเงินเดือนมันอะทำให้ผมดิ
อย่างแกสมควรโดนแล้วล่ะ แกไปกวนเขาก่อนทำไมล่ะ
อะไรของพ่อเนี่ย
ความจริงดรีมเป็นลูกของผมเองล่ะ
ฮะ
ลูก
ลูก
มันเพิ่งจบการโรงแรมจากเมืองนอกมาผมก็อยากฝึกให้มันทำงานรีสอร์ทนะครับเป็นคนกวนประสาทนะครับกับพ่อมันยังไม่เว้นเลย
ผมต้องขอโทษพวกคุณด้วยนะที่ผมเนี่ยกวนประสาทพวกคุณไปบ้าง ก็ไม่บ้างอะเยอะอยู่ แต่ผมแค่อยากจะรู้อะไรบางอย่างเท่านั้นเอง อยากจะดูว่า ทีมงานในรีสอร์ทของเราเนี่ยนิสัยเป็นยังไงทำงานกันยังไง ผมก็เลยลองใจดู
คุณดีครับส่วนเรื่องแผน
อ๋อไอ้แผลเนี่ยนะ ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกถือว่าผมเนี่ยฟาดเคราะห์แล้วกัน
คุณดีมครับ ผมต้องขอประทานโทษจริงๆนะครับสำหรับเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด คือ ผมผิดเองแหละครับ
เนี่ยทำผิดและยอมรับผิดเนี่ยผมชอบนะ
ครับโอ้ย
จริงๆแล้วเราสองคนก็กะที่จะลองใจคุณดีมค่ะ
อ่า
แต่กลายเป็นว่าคุณดีมมาลองใจพวกเราสองคนเอง
<laughs> นั่นสินะ
พ่อครับเดี๋ยวรีสอร์ทที่นี่นะผมจะดูแลแทนพ่อและพัฒนารีสอร์ทแห่งเนี้ย ให้ยิ่งใหญ่ใหญ่โตเลยดีไหมพ่อนี่เพราะเราเนี่ยมีทีมงานที่ดีที่สุดอยู่ตรงนี้ <laughs> ไอ้สัน
ครับ
ไอ้ที่แกเคยให้ฉันล้างศาลาตัดหญ้าตัดต้นไม้นะแล้วก็เก็บขี้วัวเก็บขี้แพะอาบน้ำวัวเนี่ย
ครับ
<laughs> ช่วยไปทำแทนฉันหน่อยดิ
อ๋อ ได้เลยสิครับขอแค่คุณดีมเนี่ยไม่ไล่ผมออกก็พอครับ
เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะ
เออ
ดีไหมพ่อ รีสอร์ทแล้วนะ
ไม่ตกงานนะเว้ย
ฝากติดตามชิดลมทีวีของเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ชิดลมทีวีเรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทย